แอนครับ เป็นครูคนก่อนของที่นี่
นี่คือคุณบี้
ครับ
ครับ
คุณบี้
ครับ
ผมพยายามเรียกชื่อ
ทำไมจะย้ำทำไม
ชื่อเขาเพราะ
น้องบี้
ถูกต้อง
บี้
ครับ โชว์เสื้อนิดนึงครับพอดีพี่หนาว
โอ้ยใส่มาเหมือนกันเหรอ
ครับ
คุณเอกราชสะกิดหลังผมทำไม ไม่ใช่เหรอ
นี่ไป
พี่มาผมหลบดีกว่า
โอ้ยดีใจอะน้องบี้มารายการเราจริงเห็นไหม
นี่ไงบี้เคยมาอ่านข่าว
เคยมาอ่านข่าวทีนึงครับ
โอเคเขาเห็นแล้ว
พอแล้วตอนนี้หายหนาวแล้ว
เรื่องคิดถึงวิทยา
ครับคิดถึงวิทยาครับ
เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ที่ไหน
โรงเรียนกลางน้ำครับเป็นโรงเรียนกลางน้ำอยู่ที่กลางเขื่อนเขื่อนนึงอะไรเงี้ย
เป็นโรงเรียนยิงใช่ไหม
อะไรครับ
ชื่อโรงเรียนยิงใช่ไหม
ชื่อโรงเรียนนี่คือชื่อโรงเรียนบ้านแก่งวิทยาแต่นี่คือชื่อหนังครับหนังเรื่องคิดถึงวิทยา
เอาใครชื่อวิทยา
ไม่มี
ไม่มีคนชื่อวิทยาครับไม่มี
เป็นหนังเกี่ยวกับความคิดถึง
ครับ
แต่ว่าชื่อนี้เป็นชื่อที่ดีที่สุดจะมาตั้งชื่อหนังค่ะก็เลยชื่อว่า
คิดถึงวิทยา
อ๋อตอนแรกทุกเราพี่อะคนหนึ่งอะเข้าใจว่าบี้ต้องชื่อวิทยาแน่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่เป็นคือโรงเรียน
คือผมชื่อครูสองผมชื่อครูสองนี่คือชื่อครูแอนครับ
ครูสองกับครูแอน
คุณครูครับ
แล้วก็ทำอย่างแล้วในเรื่องไปเจอกันได้ยังไงคะ
คือผมเป็นจริงๆเป็นนักมวยปล้ำครับแต่ว่าชีวิตพลิกผันก็เลยได้ไปเป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนกลางน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเด็กๆ6-7 ขวบเรียนคนละชั้นกันก็ไปโรงเรียนแบบไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำประปาไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีอะไรเลยแล้วก็สิ่งที่ทำให้ผมอยู่ได้นี่คือไดอารี่นี่ที่ครูแอนเขาเขียนเอาไว้แล้วเราก็รู้จักกันผ่านไดอารี่
คนกำกับเนี่ยคือคนที่ทำ Season Change
ใช่ใช่ใช่
คุณนิติวัฒน์นะฮะหนึ่งในผู้กำกับแฟนฉันน่ะแล้วก็ทำ Season Change ซึ่งเป็นหนังแนวไหนคงจะรู้กัน เรื่องมันเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นยังไงพี่ยังไม่ได้บอก
เป็นยังไงคะ
ก็นี่ไงที่น้องบี้เล่าเมื่อกี้
คือเรื่องมันจะแบบมันเหลือเชื่อ
เขาบอกมันเป็นเรื่องจริง
คือชายคนหนึ่งไปที่แห่งหนึ่งแล้วไปเจอไดอารี่เล่มหนึ่งอ่านไดอารี่แล้วเกิดความหลงรักคนเขียนไดอารี่อะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะเป็นเรื่องจริงของเพื่อนพี่เก้งเลย
ครับ
ค่ะ
เรื่องจริงเหรอ
เป็นเรื่องจริงครับเรื่องจริง
สรุปคือในเรื่องไม่ได้เจอกันเลยหรือ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปติดตามครับคือพี่เก้งเขาได้แรงบันดาลใจจากเพื่อนของเขา
ครับคืออยากรู้ว่าเอาสรุปสองคนนี้รักกันด้วยไดอารี่ได้เจอกันไหม
ให้หนังเขาได้ฉายบ้าง
อยากรู้อยากรู้
ยังไงยังไงบอกก่อนบี้บอก
คือเรื่องจริงจริงของพี่เก้งเขาได้แรงบันดาลใจมาจากเพื่อนเขาก็คือเป็นพนักงานในออฟฟิศนี่แหละครับแล้วก็ไปทำงานอยู่ที่โต๊ะแห่งหนึ่งแล้วไอ้โต๊ะนั้นน่ะมีผู้หญิงคนนึงเขียนไดอารี่ทิ้งไว้ก็เลยไปอ่านเจอแล้วก็หลงรักแล้วตอนนี้ก็ได้แต่งงานกันไปแล้ว
หลงรักจากไดอารี่เนี่ย
จากไดอารี่เล่มนั้นครับ
ทำไมชีวิตรักจะแตกต่างจากของเธอกับบิ๊กไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่หนูแค่รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้คือสมัยนี้คงยากแล้วที่จะแบบว่าอ่านไดอารี่
มันแสนจะโรแมนติก
ครับ
ถ้าเป็นยุคนี้มันก็ต้องเป็นอาจจะไปอ่าน Facebook
อะไรอย่างนี้ใช่
แล้วไปหลงรักกัน
นี่คุณไม่เคยทำเหรอ
ไม่เคย
ผมเขียนทิ้งไว้ ดีนะไม่มีใครเจอ ดีนะไม่มีใครเจอไดอารี่ผม
ไดอารี่เขาเขียนไม่มีคนเจอ
คือ
เป็นโชคดีของเขาใช่ไหมพี่
คุณเข้าใจผิดมันคงมีคนเจอแต่ทิ้งไปไหนก็ไม่รู้
ทิ้งไปเลย
พลอยเคยเขียนไดอารี่ไหมชีวิตจริง
เคยแบบว่าเขียนตอนเด็กๆอะค่ะแบบว่าแนวแบบบ่นๆพร่ำๆมากกว่าอะไรเงี้ยพอโตมาก็รีบไปทำลายซะ <laughs> มันจะเป็นอันตราย
คือเด็กๆมันก็เขียนอะไรแบบตามเด็ก
ๆตามเด็กๆวันนี้ไปเจออะไรมาแอบรักคนนู้นคนนี้วันนี้เอาสติกเกอร์หัวใจไปแปะหน้าอกเขาด้วยไอ้
อะไรอย่างเงี้ยตามเด็กๆ
เพราะฉะนั้นเรื่องคิดถึงวิทยาเป็นหนังแนว สนุกสนาน
สนุกสนานโรแมนติก
โรแมนติกในฐานะคนที่แสดงออกให้เห็นว่าเป็นคนที่โรแมนติก ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างพลอยดูแล้วเป็นยังไง
ดูแล้วอบอุ่น สบาย
ๆแล้วจะไม่จ้องหน้าเขาทำไมล่ะพี่ยุทธ
พลอยเขาจ้องหน้าพี่
นี่เกรงเขินเลยนะ
สัมภาษณ์น้องก็ไปยืนมองอยู่เขาก็จะ
เอาต้องมองใกล้ๆเขาจะเป็นยังไง
ดูอ่ะ พี่ยุทธนี่
คุณพิสูจน์นะ
ยืนสักใกล้เลยดู
เพราะฉะนั้นคู่นี้เคยเจอกันไหม ในละครหรือในหนัง
ในหนังต้องติดตามครับติดตาม
ไม่หมายถึง
เอาทำงานด้วยกัน
หนังเรื่องอื่น
อ๋อในเรื่องอื่น
ไม่เคยเจอนี่เป็นครั้งแรกค่ะที่เราได้มาเจอกัน
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งแรกเลยค่ะ
แต่ก็เจอกันตามงานประกาศรางวัลตามงานเล็กๆน้อยๆสวัสดีทักทายครับแต่ร่วมงานครั้งแรก
บี้เป็นยังไงพลอย
บี้เป็นคนน่ารักอบอุ่นมาก
พี่ถามถึงการแสดง
แสดงดีมาก แสดงดีมากจริงๆพี่คือเขามีเสน่ห์ในแผ่นฟิล์มมากๆค่ะนี่เป็นครั้งแรกที่บี้ได้มาแสดงภาพยนตร์แล้วก็เขามีเสน่ห์ในหนังมากแบบตอนแรกพลอยเล่นพลอยก็มองเขาอุ๊ยโอเคนะแต่พอยิ่งดูตัดต่อยิ่งมาโห หลงรักผู้ชายคนนี้เขาน่ารักอบอุ่นดู
คิดอะไรเปล่า
ฮะ เฮ้ยเวอร์ดูเป็นแบบเขามารับบทบาทใหม่ได้ดีมากค่ะดูแล้วรู้สึกชอบ
เขาเล่นคือพี่เคยเห็นเขาเล่นละครเวที
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะร้องเพลงเต้นนี่สุดยอดอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นหนังเนี่ยมันจะละเอียดอ่อนมาก
ครับ
คือเวลาเป็นหนังเนี่ยคนดูมันจะไม่เหมือนละครคนดูจะอยู่ในจอแล้วจะดูละเอียดมาก
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นพิสูจน์ให้ดูเป็นพิสูจน์ให้หน่อย
ผมเป็นพิสูจน์นะได้ผมต้องยืนเฉยๆแล้วถูกจู่โจมใช่ไหมโอ้ง่ายผมชอบเลย
ถามฉันจะ
ไม่ต้องทำหน้าทำหน้าพิสูจน์
ทำหน้าพิสูจน์ครับ
หันไปทางกล้อง
โหต้องทำหน้าหล่อยาก
หน้าพิสูจน์หน้าเฉยๆแล้ว
หน้าเฉยๆครับ
เพเยอปากนิด
ๆฟันกระต่ายฟันกระต่ายให้ห้อย
เฮ้ยนี่ไม่ใช่พิสูจน์นะ
ไม่ครับ
อ้าวลองดู
นี่มันพี่รุธเมื่อกี้
เฮ้ย ดีใจอ่ะ
คุณพี่รุธ
ดีใจได้เป็นพิสูจน์จะโดนจู่โจมอ่ะ
ขอคิดบทก่อนนะตึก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 อ่ะอันนี้แล้วกัน ไหนบอกว่ารักกั้งสิคะ
ก็รักไง
รักก็เรียกกั้งว่าที่รักสิจ๊ะที่รัก
ที่รักจู่โจมพี่เลย
เห็นไหม
อันนี้เวอร์ชัน hardcore เลย
ไม่เคยมี
คน hardcore กว่าพี่หนุ่ย
เป็นไหม
ความจริงจุดเด่นของพี่สุดพี่จะสอนให้
ยังไงครับพี่
ยังไงคะ
จุดเด่นของหน้าพี่สุดคุณเอกราช
คือ
หน้าตอนเขินเขาจะมีเสน่ห์มากไหนบี้ตอนทำหน้าเขินแบบผู้หญิงพูดอะไรแล้วเขินอ่ะ
ได้ครับงั้นผมเป็นพิสุทธิ์ใหม่
หน้าเขินเขิน
กระหลัด
คะ
กระหลัดก็
นี่เขินแล้ว
จริงอันนี้เขินเหรอ
แหมกระหลัดก็
พี่หยุดชอบแกล้งน้องอ่ะ
เอาเบนถามต่อ
ถามเรื่องหนังดีกว่า
เอาต่อสิ
คือหนังกลับไปเรื่องหนังหนาว
น้องเป็นอะไร
หนาว
คอยดูฮะ
ขนตั้งอุบาทมากอย่างสิ
ไปถอนขนมาเมื่อไหร่เนี่ย หนังไก่ขึ้น
อากาศมันเย็น ถามเรื่องหนังดีกว่าเพราะเขาบอกว่าสองคนนี้เนี่ยเรียกว่าไปถ่ายเป็นโรงเรียนกลางน้ำแต่ว่ายน้ำไม่เป็นทั้งคู่
ไม่เป็นเลยค่ะต้องไปเรียนพี่เบน
เรียนว่ายน้ำเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าจริงๆพลอยเป็นโรคกลัวน้ำมาก
นี่ชีวิตจริงหรือในเรื่อง
ไม่ใช่สุนัขบ้านะ
ชีวิตจริงเหรอ
คือว่ายน้ำไม่เป็น
ไม่เป็นนะศูนย์เลยค่ะลอยตัวก็ไม่ได้
เฮ้ย
คือไม่ได้
ยากมากนะถ้าอายุไม่ใช่อายุ ตัวขนาดนี้แล้ว ตัว เหมือนพี่
ไล่กันหนู
ตัวขนาดนี้แล้วจะไปหัดว่ายน้ำมันยากมากอันนี้ต้องยกนิ้วให้เลย ยากไหม
ยากค่ะคือมันเป็นคนที่แบบตอนแรกเนี่ยพอเขาบอกว่าต้องพลอยต้องเรียนว่ายน้ำนะคำตอบแรกก็คือไม่พี่
ไม่เล่น
ไม่ยอมไม่ยอมเลยไม่ไงก็ไม่ยอมอะไรเงี้ย
กลัวเนาะ
จนตอนหลังเขาก็เรียกไปคุยเรื่อยๆจนยอมก็ได้แล้วก็ไปเรียนว่ายน้ำอย่างจริงจังอะค่ะก็ เอาจนได้เอาจนได้เราพยายามจนได้เลยเพื่อหนังของเราเราต้องสู้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะมีฉากหนึ่งที่พี่ต้นเขาบอกกับพลอยกับบี้ว่ามันเป็นฉากที่ พี่ฝันเอาไว้นะพี่อยากให้พี่กับบอยพี่กับบี้กับพลอยเนี่ย
แสดงไหนอ่ะ
เอ้ย
พี่กับบอย
สลับกัน
อะไรวะ
บี้กับพลอยค่ะขอโทษค่ะ
ยังเช้าอยู่ฮะ
ค่ะ บี้กับพลอยแสดงด้วยกันอะไรเงี้ยมันเป็นฉากในความคิดของพี่พี่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงได้หรือเปล่าแต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยพี่จะดีใจมากพี่ตรงว่ามันยากก็เป็นซีนที่เห็นในน้ำค่ะดำน้ำ
ที่เห็นอยู่ในน้ำ
อยู่คู่กันอะไร
นี่เธอหัดว่ายน้ำแล้วต้องไปดำน้ำอย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะ
เก่งมาก
ตอนนี้เป็นแล้วค่ะก็ขอบคุณ GTS ที่ทำให้พลอยว่ายน้ำเป็น <laughs> เป็นของขวัญที่ดีมากเพราะเมื่อก่อนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยอะค่ะ
ส่วนด้านว่ายเก่งอยู่แล้วหรือยังไง
ผมว่ายพอได้ครับว่ายเหมือนมวยวัดงูปลาปลาแต่ว่าตอนพี่ต้นบอกให้ไปว่ายน้ำก็โอเคสบายๆแต่เขาบอกว่า มันต้องว่ายหงายนะ
ฮะ
ผมว่าอ้าว ทำไมต้องว่ายหงายอ่ะพี่อยากได้ภาพที่เห็นใน teaser ไหมครับ
ค่ะ
เป็นว่ายคู่กันไปส่วนผมเป็นตัวหงายและผู้หญิงเป็นตัวคว่ำ ซึ่งในจินตนาการคุณสรยุทธ์ลองคิดดูครับผู้หญิงต้องเป็นตัวหงายผู้ชายต้องเป็นตัวคว่ำใช่ไหม
หงายแล้วผู้หญิง
ไม่เกี่ยว
เขาจะดูความสวยงามของภาพที่มันมาคู่กัน
อ๋อ
อะไรเนี่ย
มันได้ดูสวยงาม
ผมก็เลยต้องว่ายเป็นตัวหงายพี่พลอยก็เลยเป็นตัวคว่ำข้างบน
ก็คุณว่ายน้ำเป็นมาก่อน
ครับ แต่ว่าในระบบสารระบบของประเทศไทยการว่ายน้ำหงายนี่ไม่มีนะครับ
ในน้ำด้วยนะในน้ำ
หงายอะค่ะ
ดำน้ำหงาย
ไปเรื่อยๆ
กันเชียง
นี่ไงเอาแต่นี่ไปนี่ไงหงายแน่นอน อืดขึ้น
คือพี่เนี่ยว่ายน้ำไม่เป็น
ไม่เป็นเลย
จริงปะเนี่ย
ต้องเล่นหนังต้องเล่นหนังค่ะ
พลอยสอนให้หน่อยดิ
ได้ค่ะ
พี่เนี่ยว่ายน้ำไม่เป็น
เพื่อพี่
เคยพยายามมาหลายครั้งแล้ว
ครับ
เป็นภาพที่น่าเกลียดมากขาปัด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 มันยากไหม
มันยากขาปัดปัดปัดไม่แพ้กันค่ะพี่ แต่ว่าเขาจะมีเทคนิคการสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้โหง่ายมาก
ทำได้อยู่
ทำได้อยู่แล้วสบาย
คือถ้าพลอยสอนเนี่ยทุกอย่างจบพี่ต้องทำได้จริงไหม
นี่ไงนี่ไง
แต่กลับมาตกลงไอ้การคว่ำการหงายของคุณเนี่ย
ครับ
มันออกมาเป็นภาพที่สวยงามขนาดไหน
สวยมากอยากให้ดู
สวยมากครับสวยมากครับ
จริงๆมีภาพใน
เมื่อกี้
teaser
ใน trailer เมื่อกี้มีครับว่ายคู่กันไป
สวยมากเป็นภาพที่สวยนี่ถ่ายใต้น้ำที่นั่นเลยป่ะ
ใต้น้ำ
ที่เขื่อน
คือมีถ่ายข้างบนเนี่ยถ่ายที่เขื่อนจริงค่ะแล้วก็ถ่ายใต้น้ำมีถ่ายที่ X Studio
ครับ Studio X Studio
ไฮโซอ่ะ
ครับผม
เขามีน้ำให้ถ่ายด้วย
เป็นสตูดิโอใหญ่มากเลย แล้วก็มีสระว่ายน้ำอยู่ข้างในค่ะ แล้วก็มีห้องถ่ายทำที่แบบเชื่อมติดกับสระว่ายน้ำ
ว่างๆไปใช้ได้นะคุณสรยุทธ์ที่
เลิศ
เดี๋ยวไปหัดว่ายน้
นี่เดี๋ยวก่อน
สาวต้องไปขอใช้บริการ
หลังจากพูดเรื่องหนังแล้วขอรบกวนถามน้องบี้นิดนึงเรื่องเขาจะไปบรอดเวย์อะไรอะไรได้ไหม
ำได้
ครับ
อยากรู้ว่าตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ผมเพิ่งกลับมาได้สัก 4-5 วันครับ ก็ล่าสุดก็ไปเล่นให้กลุ่มนักลงทุนที่อเมริกาดูอะไรเงี้ยคนก็ชอบมันเยอะครับ ตอนนี้ก็รอ feedback ตอบรับว่าจะมาลงทุนกับเราไหมคนลงทุนเยอะไหมอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามีคนลงทุนเยอะแล้วก็กระแสตอบรับดีเนี่ยก็จะไปเล่นนอกเมืองก่อน อาจจะเป็นแบบซานฟรานหรือว่าซีแอตเทิลอะไรเงี้ยแล้วค่อย ถ้าเกิดว่ากระแสตอบรับดีค่อยกลับมาที่บรอดเวย์ครับ
นี่นะต้องแสดงความชื่นชม
ค่ะ
ไปอีกขั้นหนึ่งส่วนคนนี้ขึ้นหิ้งแล้ว
ยังอยู่หิ้งอะไรคะ พูดคำว่าขึ้นหนูเสียนึกว่าขึ้นค่ะ
ยังไม่ขึ้นอย่า
อันนั้นรู้แหมหวานออกขนาดนั้น ท่านี้งานนี้เป็นงานชิ้นสำคัญของพลอยอีกชิ้นหนึ่ง
ใช่
แต่ยังมีงานต่อไปอีก
งานต่อไปอีก
ละครอะไรอีก
ตอนนี้ก็ยังรออยู่ค่ะยังรออยู่ยังทุกอย่างยังไม่ลงตัวยังไม่พร้อม
ผู้จัดเห็นแล้วรีบเลยรีบเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นสุดท้ายพลอยฝากก็แล้วกัน กับทุกผู้ชมเชิญนะจะเป็นหนังก็ได้จะเป็นกระหลัดก็ได้
ค่ะก็คงฝากไว้ทั้งสองอย่างเลยนะคะกับหนังก่อน Teacher Diary หรือว่าคิดถึงวิทยานะคะ 20 มีนาคมนี้ค่ะ ทุกโรงภาพยนตร์นะคะ แล้วก็ฝากด้วยนะคะสำหรับละครนะคะ ตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยสามีติตานะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ต่างกันกับใจฉันเลย สิ่งนั้นที่เธอสัมผัสเราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางอย่างไม่อาจมอง